เอาล่ะผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับก็จะมารีวิวตัว iPad OS 17 นั่นเองนะครับบน iPad Gen 10 นั่นเองนะผมนะซึ่งในคลิปนี้นะผมก็จะให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะสำหรับตัว iPad OS นั่นเองนะครับซึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเปลี่ยนแน่ๆเลยก็คือหน้า lock screen นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราพาดูหน้า lock screen กันเลยดีกว่านะครับหน้า lock screen ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมอันนี้ผมได้ตั้ง shortcut ตัว widget ข้างๆแล้วนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี motion ด้วยเนาะถ้าเกิดว่าเราเปิดนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเปิดหน้าจอปุ๊บใช่ไหมมันก็จะมีแบบเขาเรียกว่า dynamic ด้วยนะผมนะแบบเลื่อนลงมานั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะดูเท่มากเลยนะผมจะมีให้เลือกนะผมนะเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับตัว iPad OS 17 เนาะจริงๆ OS 18 มันก็จะเพิ่มเติมอะไรนิดๆหน่อยๆนั่นแหละนะครับจริงๆก็ไม่นิดเนาะก็เยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคซึ่งข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมอันนี้ตัว 17 นะครับก็ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะเพราะเดี๋ยวผมก็จะต้องลองอัปเดตเป็น iOS 18 นั่นเองนะครับจริงๆมันก็ยังติดคำว่า iOS นั่นเองเนาะ <laughs> จริงๆมันเรียกว่า iPad OS นะครับ ประมาณนั้นนะครับผม โอเค เพราะว่ามันเป็น iPad ไงมันก็เลยต้องเรียกว่า iPad OS เนาะ iOS ก็เป็นของ iPhone นะครับโอเคมีภาพอันนี้ด้วยลองนะผม ชึบ ชึบเป็นไงเปิดออกมาเชี่ยเป็นไงล่ะก็ดูดีเป็นอีกแบบหนึ่งนะผมเนาะเวลาแบบเลื่อนออกมาครับเห็นปะ มันจะมองไม่ค่อยเห็นอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวลองสังเกตนะชึบนี่ประมาณนี้นะผม โอเคเรื่อง touch screen นะครับก็ยังถือว่าแบบโอ้โหโอเคมากเลยนะครับตัวนี้คือ iPad OS 17 นะครับเรื่องการใช้งานแบตเตอรี่นะครับก็รุ่นนี้นะก็เป็นอะไรที่ยังถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับดูอันที่กินแบตนะผมนะเป็นเกม Minecraft นั่นเองนะครับอันนี้ก็พุ่งเล่นตะกี้นั่นแหละนะครับผม จริงๆก็ยังไม่ได้ใช้งานอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับก็อาจจะให้ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะแต่โดยรวมแล้วผมก็อึดอยู่นะตะกี้ได้ลองเล่นอะไรอยู่ก็โอเคนะครับเรื่องหน่วยความจำนะผมนะ64 กิกนะครับถามว่าพอไหมก็ ไม่พออยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ เรื่องหน้าตา UI นะผมก็มันจะเปลี่ยนตรงนี้นั่นเองเนาะเห็นไหมมันจะบอกตรงนี้ด้วยว่ามันเหลือเท่าไหร่นั่นเองนะครับตัว iPad OS 17 นะครับ ส่วนเรื่องออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็บอกเวอร์ชันด้วยนะว่าเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ Apple Pencil ปกติไม่มีอะไรนะครับพื้นหลังก็จะประมาณนี้อันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย <laughs> แล้วก็อันนี้นะผมนะเป็นงาน multitask แล้วก็คำสั่งนิ้วนั่นเองนะผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับจริงๆมันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีมานานหรือยังเนี่ย <laughs> ก็ไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนอะไรบ้างนะผมเพราะว่าโดยรวม ผมว่าผมอาจจะไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ใหม่อะนะที่ iPad OS 17 ชูลงมานั่นเองนะแต่ 18 เนี่ยมันค่อนข้างจะเปลี่ยนเยอะเลยนะผมจริงๆเพื่อนก็ได้ลองอัปเดตกันหลายคนแล้วนะครับจริงๆผมก็ได้ลองแหละแต่ว่าในตัว SE 2 อะเนาะก็ท่านผู้ชมก็ไปดูกันได้นะครับอันนั้น <laughs> แต่ว่ายังเป็นตัวเบต้าอยู่นะตัวเต็มยังไม่ได้รีวิวเลยนะผมก็เดี๋ยวถ้าตัวนี้แหละอาจจะได้รีวิวนะ เป็น iPad ซะงั้นนะผมนะแล้วก็สามารถปรับแต่งเอา widget ใส่ได้ด้วยนะผมนี่ลองชึบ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 โอเค ประมาณนี้แล้วก็เปลี่ยนสีนาฬิกาได้นะเปลี่ยนไอคอน เป็นอะไรดีนะครับอย่างนี้แล้วกันนะครับจะดูแปลกตาดีนะครับผม ประมาณนี้นะครับเปลี่ยนได้เยอะเลยนะครับ โอเค วันที่เปลี่ยนได้ไหม อ๋อเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะครับ เฮ้ยเอาอะไรดี สภาพอากาศ ปฏิทินเนาะ เป็นหุ้นนะทีนี้ได้ไหมได้ด้วยนะผม โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว IG นะผมนะกล้องหน้า IG นะครับโอเคครับก็กล้องหน้า IG นะผมก็จริงๆมันใช้ได้หลายแอปเลยนะพวก FaceTime หรือว่าอะไรอย่างนี้ได้นะครับที่มันมีตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ Effect Video นั่นเองนะครับซึ่งถ้ากดลงไปนะผมก็จะเป็นหน้าอย่างนี้เลยนะผมซึ่งมันจะสามารถเลือกตรงอันนี้นะผมเป็นเบอร์หลังนั่นเองนะครับแล้วก็มีจัดตรงกลางด้วยนะครับเนี่ยมันก็จะหาหน้าเรานั่นเองนะครับแล้วก็จะเบอร์หลังให้ด้วยนะผมแล้วก็มีไฟสตูดิโอด้วยนะครับ ไฟตัวสตูดิโอก็จะประมาณนี้เลยนะผมสามารถปรับได้ด้วยนะว่าแบบให้มันเข้มประมาณไหนนะครับเนี่ย portrait ก็ปรับได้นะครับแล้วก็มีการโต้ตอบด้วยนะผมการโต้ตอบเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าที่เขาชู2นิ้วกันแล้วจะมี รูปอะไรต่างๆนะผมเดี๋ยวลองดูก่อน <laughs> ได้ปะเนี่ย <laughs> ได้ปะ จับได้ปะวะเนี่ย เอ๊ ขึ้นปะกดไลค์ ทำยังไงนะลืมแล้ว <laughs> ไม่ได้หรอหรือว่าเราต้องปิดตัว จับตรงกลางก่อน ลองดูนะครับ ได้ปะ ได้ครับได้ ใช้ได้ครับเราต้องปิดตรงกลางก่อนจัดให้มันอยู่ตรงกลางนะครับปิดก่อน ถ้าเราเปิดแล้วลองทำดูได้ไหมไม่ได้เฮ้ยได้ เอ้า <laughs> โอเคได้เหมือนกันนะครับสรุป นะ แต่มันยากหน่อยอะเนาะ เราว่าปิดดีกว่า ปิดให้หมดอะ portrait ปิด ลองดูนะครับ ได้ครับแล้วก็หัวใจ ได้ไหม ไม่ขึ้น มัน <laughs> จับไม่ถูกแล้วว่ะ ยังไงอะ เอาเป็นว่า ช่างมันเถอะครับ <laughs> แต่เอาเป็นว่ามันใช้งานได้นะผมนะไอฟีเจอร์ตัวการโต้ตอบนั่นเองนะครับผมก็ตามที่เห็นไปนะครับบางอันก็อาจจะไม่ให้ดูเพราะว่าทำไม่ได้นะครับบางครั้ง <laughs> มันรู้สึกว่ายังจับไม่ได้นั่นเองเนาะโอเค ประมาณนี้นะครับฟีเจอร์ตัว กล้องหน้าของไอที่เป็นแถบ Effect Video นะผม แล้วก็ไมค์นะไปขออนุญาตก่อนไปเนี่ย ใช่ปะไม่ได้ขอก็ขอได้นี่หว่าทำไมไม่ขึ้นเลยเลยวะ ใช่ปะปกติมันต้องขึ้นเนาะ ไม่ได้ โอเค ช่างมัน
ผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะ
อ่ะประมาณนี้ละกันนะผมนะสำหรับตัว iPad OS 17 นั่นเองนะครับเอานี้เอาเท่าที่จำได้ละกันนะผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะอัปเดตเป็น iPad OS 18 แล้วนะครับ ก็ให้ดูน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ว่าได้นะผมนะสำหรับตัว iPad OS 17 นั่นเองนะครับ เพราะว่าหน้าตามันจะไม่เหมือนแบบนี้เลยนะครับ มันจะเปลี่ยน นิดๆหน่อยๆนะครับ เปลี่ยนหน้าตาการตั้งค่าแอปรูปภาพก็เปลี่ยนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือหน้าตาแบบเก่าอะเนาะ แบบ iPad OS 17 นั่นเองนะครับ เพราะเดี๋ยว iPad OS 18 เนี่ยผมรู้สึกว่าเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะครับผมนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ 3 นิ้วใช่ไหมแล้วเราเลื่อนอย่างเงี้ย บางทีมันก็ไม่ค่อยได้นะครับ <laughs> เนี่ย เดี๋ยวจะทำให้ดูปุ๊บ บางทีก็ไม่ได้ เดี๋ยวนะ เนี่ย เห็นปะมันจะสามารถเลือกแอปได้นั่นเองนะครับ สามารถเลือกแอปได้ 2 4 6 7 แอปพลิเคชันในหน้านี้นั่นเองนะครับ ถ้าเราแบบว่าสมมติเราปล่อยเนาะ เนี่ย เลือกมาคราวนี้เราปล่อยมันเข้าเกมให้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวคีย์บอร์ดนั่นเองนะผม โอเค อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะผมนะสำหรับตัว iPad OS 17 นั่นเองนะผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม